คือเราก็มองหาที่พักที่มันดูแบบแปลกใหม่เนาะแล้วพอมาเห็นที่พักตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะเหมือนเป็นโดมแล้วก็รู้สึกเฮ้ยเออมันก็แบบ ตรงใจเราอะคือเราก็ไม่ค่อยได้พักที่พักที่เป็นลักษณะนี้ซึ่งมันก็ใช
อืม ส่วนมากจะเป็นห้องอื่
ส่วนมากจะเป็นห้องซึ่งที่นี่มันก็แปลกใหม่แล้วก็มีความแบบ
ม
เอาจริงๆคือตอนแรกคือนึกว่าเล็กเนาะแต่ว่าแบบเฮ้ยดูแล้วแบบเฮ้ยมีความแบบใหญ่
ใช่
เนาะมีความเป็นลักษณะโดมเนาะแล้วก็แบบมีแบบเออดูสวยดูแปลกตา
มันโดมใสเหมือนแบบดูดาวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยกลางคืน่
ใช ก็เลยรู้สึกเออประทับใจมากค่ะ รู้สึกว่ามัน work มาก เอาจริงทั้งแบบจริงๆชอบถ่ายภาพด้วยเนาะมุมถ่ายรูปนี่คือแบบปังสุดอะข้างในคือแบบอุปกรณ์ก็ครบอะ
เออทันสมัยนะมีอะไรนะ
อืม
Google
ใช่
เออ
แล้วก็แบบเตียงก็นุ่มเตียงใหญ่ด้วย
ใช่
คือไม่ข้างในคือไม่ได้เล็กเลย บอกเลยว่าดีค่ะ
พักสบายเลยแหละ ก็ไม่คิดว่าของจะครบขนาดนั้นนะเอาจริงมีจานให้ด้วยเออแล้วก็มีราวตากผ้า
จริง <laughs> มีครบหมดแหละ ก็คือพร้อมอยู่ที่นี่แหละ คือไม่ต้องออกไปไหนแล้ว เข้ามาก็คือได้พักผ่อนอยู่ที่นี่ก็คือได้ครบทุกอย่างเลยค่ะ ก็ถ้าใครอยากสัมผัสเนาะบรรยากาศที่แบบเออชิลๆบรรยากาศเย็นๆนะคะ อยากแบบมาเที่ยวเขาใหญ่อะก็ลองนึกถึงที่นี่ดู
ใช่
เนาะแล้วก็
มานั่งดูวิว
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปได้ทั้งทั้ง ทั้งรีสอร์ทเลยทั้งหมดเลย
ใช่แล้วก็ได้พักที่พักที่เป็นลักษณะนี่โดมแบบนี้เลยแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย ถ้าสามคำเธอจะให้อะไรคะ
อืมมันเก๋มากเธอ
ของเราก็คงจะเป็นโดมสุดปังค่ะ
เที่ยวพูลวิลล่าต้องมาดีเอ็กเทน
พูลวิลล่าต้องมา The เอ็กซ์ เท็น